กระทะร้อนแล้วได้ที่แล้วนะคะตอนนี้ ดูฝีมือเชฟ ดูเชฟ
มันจะขึ้นไหม
ขึ้นคืออะไร
ดูนะเดี๋ยวมันจะขึ้นไหม
โอ้ยไฟแรงมาก นางเอกกูกระเด็นเนี่ยหน้าไหมเอาแล้ว เย้ไม่มีไฟ
ไม่ขึ้น
ต้องเอาน้ำมันล่อในกระทะไม่เหรอถึงจะไฟลุก
แรงไม่พอ ก็แค่เอา
เออ
เอา
นี่ อะไรคะ
เอาผักมาอีก
ผักบุ้งนะคะไฟแดงแบบนี้ไม่มีไฟแล้วค่ะ หมดไฟแล้วรุ่นนี้
ดินออกหมดปะเนี่ย
หมดสิ ล้างสามน้ำสี่น้ำมือ มีไม่หมดดินด้วยหรอ มันไม่มีดินนะดิน นี่ดินโคลนเขาตัดไปหมดแล้วนะ นี่ดูยกกระทะ นี่นี่ ถ้าหล่นลงมามืองามไส้
เอามาอีก ต้องใส่น้ำเปล่า ยังไม่มีน้ำ
เดี๋ยวมันก็ไหม
เรามีแล้วเลย
เออเดี๋ยวมันก็มี น้ำซุปเหรอ พอยังเถอะเดี๋ยวอัดไม่ได้
พอแล้วอายเขา